พามาเที่ยวงานองค์พระปฐมประจำปี สองห้าหกแปด งานจะเริ่มอย่างเป็นทางการวันที่สองถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะ แต่ว่าวันนี้ วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าตุลาเขาเริ่มงานก่อนตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะ เขาขายก่อนเนาะก่อนวันงานนะครับ นี่ของกินของใช้เพียบเลยอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ของกินร้านดังใน TikTok ใน YouTube เพียบเลยนะครับ ไม่รู้ว่าร้านไหนเป็นร้านไหน ร้านก็จะมีไส้กรอกนะครับ แล้วก็จะมีผักสดๆนะครับ แล้วก็จะมีลูกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาลงเกาลัดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มใครที่กระหายน้ำดื่มก็มีนะ ไม่ว่าจะเป็นแคบหมูหมูกระจกนะครับ มี ทำแบบช่างเป็นโลทำสดๆกันเลยนะครับ สดใหม่กันทุกอย่างเลยนะครับ น่ากินมาก ก็งานเริ่มอย่างเป็นทางการย้ำนะครับ วันที่สองถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ อ่า มีอะไรกันมองกันดูได้ อันนี้ขนมจีนน้ำยานะครับ โอ้โหทำกันใหม่ๆเลยนะครับ นี่ น่ากินมากนะครับ โอ้โหกำลังเคี่ยวเลย ของหวานก็มีนะครับ ของหวานโอ้โห สี่สิบบาทนะ ไม่แพงนะครับ ไม่แพงหน้าเพียบเลยนะครับ แล้วก็จะมีไอ้นี่อะไรเนี่ย อ่าก๋วยเตี๋ยวหรือสวนปะ อันนี้ข้าวหลามไส้ถั่วดำนะครับ มีลูกตาลอ่อน มีมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม อ่า แล้วก็จะมีเผือกด้วยนะ อ่า แคบหมูร้านที่สองมาเจอกันอีกแล้วร้านที่สองอ่า อันนี้เขาให้ชิมได้ด้วยนะเขาให้ชิมได้ด้วยนะครับ อร่อยนะครับร้านนี้นะครับ ผมเคยกินแล้วนะครับ เมื่อ นานมาแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็อะไรเอ่ย อันนี้ก็ลูกชิ้นผักสดๆนะครับ สดมากนะครับ ผักสดกว่านี้ไม่มีแล้วครับ ดูผักสด โอ้โห อะไรเนี่ย หมูทอดน้ำจิ้มแจ่วนะครับ อืม อร่อยน้ำลายไหลเลย ครับ ร้านนี้อะไรเอ่ย ร้านนี้ก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับ แล้วก็ถึงไฮไลท์สำคัญของในวันนี้นะครับ นั่นคือหน้าองค์พระปฐมขึ้นไปสักการะ บูชาได้นะครับ อ่า ไปไหว้ไป เป็นสิริมงคลต่อครอบครัวนะ สวยงามครับสวยงามการประดับประดาไฟรอบๆนะครับ บนองค์พระและว่ารอบๆนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ ใครจะมาชมรถนะครับ มีทั้ง Isuzu นะครับ มีทั้ง เอ่อ จี เอ็ม ดับเบิลยู Great Wall Motor ดี พอ นะครับ มีหมดเลยนะครับ รถในงานสวยๆ พนักงานรอต้อนรับคุณอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันครับ อันนี้ดีพอ เอส ศูนย์ ห้า บี วี นะครับ แบตเตอรี่ Electric Vehicle นะครับท่านผู้ชมนะ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็น Ora Good Cat นะครับ อืม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยั่วใจมากนะครับ อันนี้เกียร์ อี วี ไฟ นะครับท่านผู้ชม ล้านสามเก้าเก้านะ นะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ ข้างในเป็นยี่ห้อฮาวาวนะครับ อืม ฮาวาวอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมี รุ่นนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย เกียร์ใช่ปะ เกียร์คานิวัลนะ อ่า ถัดมานี่ก็จะเป็นโซนมาด้านะ มาด้า พามาชมมาด้าแบบ อืม ยั่วยวนใจ น่าออกทุกรุ่นนะครับ นี่ดาวศูนย์บาทนะครับ ชุดแต่งรอบคัน อืม อันนี้ก็ดาวศูนย์บาทฟรีชุดแต่งรอบคันเหมือนกันครับ นี่ มิตซูบิชิ X-Force เอช อี วี นะครับ ไฮบริดนะครับ Electric Vehicle นะครับ นี่ดาว สี่หมื่นเก้าพัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะ โอดีมากนะครับ โอเค แล้วเราไปดู อีซูกันต่อนะครับ เพราะว่าศูนย์นี้น่าจะเป็น มอเตอร์ไซค์ละ อ่า มีมอเตอร์ไซค์มา Honda นะครับ เวฟหนึ่งสองห้า ตัวใหม่นะครับ อ่า ประหยัดน้ำมันมากนะครับ นู่นไกลๆนะครับ เนี่ย อีซูนะครับ ยูโรห้า ฝนลินนะครับท่านพี่น้อง อันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้า อันนี้ ตัวใหม่ตัวเก่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวใหม่มันจะดูยังไงนะครับ ผมเองก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับท่านผู้ชม อ่า ตัวนี้เป็นตัวไหนเอ่ย อืม สีใหม่มั้ง อ่า สีอะไรมันจำชื่อไม่ได้ละ Unique Grey อะไรนี่แหละ <laughs> อันนี้เขาเป็น Isuzu Active นะครับ Active น่าจะเป็นตัวเก่ามั้งนะครับ ไม่มี เอ ดา ใช่ไหม อ่า ตัวเก่า ถ้าตัวใหม่มันจะมีขีดสามขีดอย่างนี้นะครับ อ่า มันจะมีขีดสามขีดตรงนี้นะ ตัวใหม่ ถ้าตัวเก่ามันจะไม่มีนะครับ <laughs> อันนี้ตัวใหม่ The One Only นะครับ โอ้ รุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ มีกล้องรอบคันนี้ด้วยนะครับ Isuzu Max Force นะครับ V Cross ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมศูนย์โตโยต้ากันต่อครับ มีร้องเพลงด้วยไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ เพลงติดลิขสิทธิ์ อ่า ก่อนจะออกมีของดองด้วยนะครับ น่ากินมากครับ ฟอร์ดแต่ยังไม่เริ่มงานนะครับ ฟอร์ด โตโยต้าไม่มานะครับ และแล้วเราก็มาถึงบูธนะครับ ฮ่า อะไรเอ่ย เจ คู นะครับ เจ คู นะครับ เจ ห้า อี วี แบตเตอรี่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รุ่นนี้ราคาเย้ายวนมากนะครับ โอ้โห ไม่รู้หมดโปรไปเลยนะ ห้าเก้าเก้า นะครับ อืม ยอดมากนะครับ แล้วก็จะมีหลายยี่ห้อเลย นี่สีแสบตาเลยสีนี้ แล้วก็มันจะเป็นนิสสันคิกนะครับ อ่า นิสสันคิก อ่า เดี๋ยวเราจะจบกันที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ